สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็มาอยู่กันวันที่ ห้าแล้วนะครับ เมื่อวานเป็นวันอาทิตย์นะครับ วันนี้วันจันทร์นะครับ วันที่ห้าเนี่ยเราก็หลังจากที่วันที่หนึ่งเนี่ยเราตอกเข็มนะครับไปสองต้น แล้วก็วันที่สองตอกเข็มไปอีกสองต้น นะครับ วันที่สามเนี่ยเราก็เจาะผนังนะครับ แล้วเราก็ วางตะแกรงเทพื้นนะ วันที่สี่เราเทพื้น แล้วเราก็ เจาะหน้าต่างอีกฝั่งหนึ่งอีกชั้นหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เป็นวันที่ห้านะครับ เราก็จะมาทำการขึ้นโครงสร้างนะครับ ขึ้นโครงสร้างเหล็กนะครับ โดยที่เริ่มต้นเนี่ยเราก็ต้อง มาวางวางผังก่อนนะครับ ตั้ง center เสาแล้วก็ ตัดเสานะครับ เนื่องจากว่า cold form ของบ้านคุณเฉลิมเนี่ยเป็นลักษณะของอาคารที่ เราไม่ได้สร้างใหม่เนาะ เราก็เลยไม่สามารถที่จะทำน็อกดาวน์มาจากโรงงานได้นะครับ เราก็เลยต้องมาเจาะแล้วก็ตัดกันที่หน้างานนะครับ โดยการสั่งเหล็กเหล็ก cold form เนี่ยยาว หก เมตรมาแล้วก็มาตัดหาระยะเอาจากหน้างานจริงนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าเป็นยังไง โอเคนะครับ ตอนนี้ก็เราก็ วาง Plate นะฮะหนา แปด มิลนะครับ เป็น plate พื้น เป็น plate เอ่อ base plate นะครับ แล้วก็ ยึดด้วยตัว extension bolt นะครับ อันนี้เราใช้พุกเหล็กนะครับ ขนาด สิบสอง มิลนะครับ หรือ สี่ หุนนั่นเองนะฮะ เดี๋ยวเราจะเอาเสานะครับมาตั้งตรงนี้ขึ้นไปนะครับ อันนี้ก็ คอนเซปต์ก็คือ พื้นท่านี้หนา สิบห้า เซนนะครับ แล้วก็ด้านหลังนี้เราก็ เจาะเสร็จแล้วนะครับ โอเคนะครับ มาดูกัน อันนี้คือเสาของเรานะครับ เสาของเราก็ทำการเจาะตีนเสาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเอาเพจนะครับมายึด ตรงนี้ประกบแล้วก็ขันน็อตนะครับ ส่วนตัวเหล็กเนี่ยเพจเนี่ยก็จะเอาไปเชื่อมติดกับตัว base plate เมื่อกี้นี่นะฮะ อ่า นี่เราก็กำลัง ฝัง โบนะครับ โอเคนะครับ นี่นะครับเราก็ทำการเจาะตัดกันที่หน้างานแบบนี้นะครับ ตัว อุปกรณ์ที่ใช้สำหรับเจาะนะครับ ก็คือตัวนี้ครับเขาเรียกว่า โฮซอนะฮะ โฮซอ ของเราใช้ขนาด สิบเก้า มิล ขนาด สิบเก้า มิล อันนี้หาซื้อได้ตาม ร้าน ไทยวัสดุก็มีขายนะครับ ยี่ห้อ เอส เค เอช High Speed นะครับ Diameter สิบเก้า มิล แล้วก็ นี่นะครับเราก็จะมาวัด วัดเสร็จเราก็จะมาตัด ตัวตัดตัวนี้นะครับ เราจะใช้ตัว ใบตัดบางนะครับ ใบตัดไฟเบอร์บาง สี่ นิ้วนะครับ อันนี้ก็คือตัว Plate ตีนเสานะครับ เราก็จะเอามาใส่ ลักษณะแบบนี้ ตอนนี้เราก็ทำการตั้งเสาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะกำลังจะทำคานหลัก คานเมนนะ เสาของเราเนี่ยใช้เป็นเหล็กตัว C Coform หน้า หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลนะครับ ก็หนา หนึ่งจุดห้า มิล เป็นเหล็ก High Strength นะครับ น้ำหนักเบา รับกำลังได้สูงนะครับ ส่วนด้านล่างเนี่ยเราก็ ติด Plate เรียบร้อยแล้วนะ ยึด น็อตเราใช้เบอร์ สิบเก้า นะครับ มิล สิบเก้า มิล เดี๋ยวจะตั้งเสา สี่ต้น